สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการพิมพ์ Pinyin อย่างเดียวโดยไม่มีตัวอักษรจีนร่วมด้วยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปแอร์ไปมีเว็บแปลงนะคะ ก่อนอันดับแรกเลยเราต้องรู้จักเว็บนี้ก่อนค่ะ Pinyin Tone Pinyin Tone กดเข้าไปเลยก็จะเจอ Pinyin Tone อันนี้จะเป็นเว็บที่ทำให้เราพิมพ์ Pinyin ได้นะคะ ขั้นต่อมาเราก็มาดูที่ดาวน์โหลด Pinyin Tone ของใคร หกสิบสี่ บิต ก็โหลด หกสิบสี่ บิต ของใคร สามสิบสอง ก็โหลด สามสิบสอง ค่ะ ส่วนของเรา หกสิบสี่ บิต เราก็กด หกสิบสี่ บิต แล้วก็เซฟเลย พอเซฟเสร็จแล้วเราก็มาติดตั้งค่ะ เข้าดูโฟลเดอร์ที่เราโหลดไว้ แล้วก็มากดติดตั้ง Pinyin Tone เราโหลดมาเยอะมาก รอต่อไปค่ะ รอ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มา อ่า ต่อไป accept install yes finish อ่า พอเสร็จแล้ว ขั้นต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือเข้ามาที่ setting ค่ะ setting ตรงนี้ จากนั้นก็กด time and language แล้วก็กด language and region แล้วเราจะเพิ่มแป้นพิมพ์เข้าไปค่ะ อันนี้สำคัญนะคะ เราจะเพิ่มเป็นแป้นพิมพ์ภาษาญี่ปุ่น เพราะมันสามารถใช้ร่วมกับ Pinyin Tone ได้ แล้วก็พิมพ์เข้าไป Japan มาแล้ว next install บางคนอาจจะช้า บางคนอาจจะไวนะคะ ก็รอ รอแป๊บหนึ่งอ่า เสร็จแล้วเราเข้ามาจุด สาม จุดตรงนี้ค่ะ ตรงของญี่ปุ่นนะคะ more option จากนั้นกด language option มาดูที่คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเราก็จะเพิ่มคีย์บอร์ด Pinyin Tone เข้าไป ก็จะเจอ Pinyin Tone อันที่สองนะคะ ก็กดเข้าไปเลย พอเข้ามาแล้ว Pinyin Tone ก็จะมาอยู่ในนี้ ดูตัวเปลี่ยนภาษาของเรา ก็จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่น Pinyin Tone ทีนี้มันมีภาษาญี่ปุ่นสองอัน แล้วถ้าเราไม่ได้ใช้ เราก็เอา Microsoft ไอ เอ็ม อี ของญี่ปุ่นออกค่ะ ก็กด สาม จุดเหมือนกัน แล้วก็ remove ทีนี้ก็จะเจอ ก็จะเหลือแค่ Pinyin Tone Japanese Pinyin Tone อ่ะ เรามา เรามาลงโปรแกรมกันเสร็จแล้ว เราก็มาลองพิมพ์ดูนะคะ การพิมพ์เนี่ย เราจะต้องพิมพ์ตามเสียงกับตัวเลข ยกตัวอย่างเช่น เลือก อ๋อ เลือก Pinyin Tone ก็จะอย่างเช่น อันนี้จะพิมพ์คำว่าวอถ้าพิมพ์แบบ ถ้าพิมพ์ตัวนี้เข้าไป มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าวอเสียงอะไรคะ วอเสียงสามแล้วก็กดเลขสามมันก็จะขึ้นมา นี่เสียงอะไรเลขสามขึ้นมา อ่ะ e เสียงอะไรเลขหนึ่งก็กดเลขหนึ่ง เออเสียงอะไร เสียงสี่ก็กดเลขสี่ อู อู เสียงอะไร เสียงสามก็กดเลขสามก็จะขึ้นมาอย่างนี้ให้เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่า น่าสนใจแล้วก็น่าจะได้นำไปใช้ในการทำงานหรือว่าการจัดการเรียนการสอนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้มาพอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ 谢谢。